พี่น้อง บาดนี้นี่ผมสิพามาส่อนเด้อครับ บาดนี้นี่ สวัสดีท่านผู้ชมแน่คุณแม่
สวัสดี
สวัสดีครับ มาส่อนเบิ่งพี่น้อง น้ำใหม่ บ่ฮู้ว่ามันสิมีอีหยังบ่ เฮาสิไปเบิ่งกันนะครับ
บ่มื่นบ่
บ่มื่นดอก ลงเลยแม่
มื่นลงจะลง
หัวกวนให้ท่านผู้ชมเบิ่งติบัด น้ำใหม่พี่น้อง จักมันสิมีหรือบ่ดอก สิมีอีหยังล่ะบัด เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
เบิ่งเด้อ สิลองส่อนเบิ่งเด้อ
มีอยู่บ่
เต่าหลายแฮง ของบ่ทันใหญ่ เอาอันนั้นมันใส่มีเต่าแล้ว ฮวกตัวน้อยๆ
โอ้ย พี่น้อง ฮวกตัวน้อยๆ ฮวกบ่ทันใหญ่อยู่พี่น้อง
ไปบ่อยู่ มันตัวน้อยๆ ส่ำกันนี่
ฮวกบ่ทันใหญ่ก็บ่ต้องไปแล้ว นี่ก็จะเอาไปกินหยังกับหยังล่ะซั่น
โอ้โห เอาไปซื่อๆ แม่ก็ปล่อย ฮวกน้อยๆ นี่
ฮวกน้อยพี่น้อง ฮวกยังบ่ทันใหญ่
ไปเบิ่งพุ่นมาหามันหนังมีก่อนเด้อ เบิ่งหนังเขาเบิ่งหนัง โอ้ย ฮวกหลายแฮงเลย
ฮวกแก้วบ่ พี่น้อง ฮวกแก้ว
ยืนมันก็ยืนปีนกลับเอง
น้ำใหม่บ่มีปิงดอก ฮวกแก้วพี่น้อง ฮวกแก้ว ขี้ควายได้นั่น พี่น้อง แอดมินบ่ส่อนดอก น้ำมันน้อย น้ำมันหลายจั่งค่อยสิส่อนซ่อยกัน พี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกบวกหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่ แตกสวดๆ อยู่พี่น้อง เขียดจิรนาหรืออีหยัง เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวให้แม่ละลองส่อนเบิ่งก่อน ส่อนแพเอาไปหมกเนาะแม่เนาะ วิถีชีวิตบ้านนอกเฮาพี่น้อง อีหยังแม่
พิจารณา เอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่
เอา
สิเอาไปเฮ็ดอีหยังกินล่ะ
เอาไปให้มันเต้นออกแล้ว
โอ้ย เขียดจิรนาซื่อๆ
เฮ็ดส่งขมมันก็น่าสิออกแล้วนี่ ก็ออกนี่
มาอีกหนองหนึ่งพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมแน่คุณแม่
สวัสดีจ้า มา มา มาส่อนอีกหนองหนึ่งอีกแล้ว
พี่น้อง จักมันสิมีหรือบ่ดอก
นี่ก็มึง
ลองเบิ่งก่อน
ส่อนเบิ่งก่อน ส่อนเบิ่งก่อน
มันฮอยคนลง มันฮอยควายลงนะแม่เอ้ย
บ่มีอีหยัง
บ่มีหยังบ่
มีอีหยังหันบ่อนแซวปลา
พี่น้อง อีหยังละบ่อนเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลาแท้ โอ้ บักหอย
พี่น้อง เดี๋ยวให้แม่
โอ้ มีปลาอีหลี
ปลาหยัง
พอแต่บ่มีอีหยัง
แข่งเอาแมงดาหน่อยนะแม่
แมงดาก็บ่อยู่ดอก แต่มันมีปลา ตอนเอาบักหอย ตอนเอาบักหอยไปเอา แม่บ่หาง
งมเอาสิบ่ดีบ่
ย่านปิง
พี่น้อง
นี่เลย โอ้ พ่อแต่ว่าอีหยังตกจ้ะ บักหอยก็สิหลายกู
โอ้ย บักหอยหยังอะน่ะ
หอยจูบ หอยละลาย ตอนนี้ก็มีแต่หอยกะหรี่เอาอยู่บ่
น้อยๆ มันก็อย่าเอาติเฮา
บ่เอามือมือ
แมงนางงำตัวน้อยเนาะ
เมื่อเนาะ
เมื่อบ่มี อ้าว ปลาจังได๋จะมาลงหนองล่ะเนาะบาด
น้ำบ่บกเลยนะ
น้ำบ่บกปีนี้
บ่บกก็แสดง
พี่น้อง น้ำบ่บก บ่ได้เอาหือ ปกติซุปีน้ำมันบก ปีนี้ฝนดีพี่น้อง ปีนี้ฝนตกยามแล้ง น้ำบ่บก มันมีปลานำ
มีปลาก็บ่มีฮวก
ซุปีมันมีแมงดาก็มีฮวกพี่น้อง ฟ้าวแล้วเฮา ปีนี้บ่ได้กินฮวกพี่น้อง เดี๋ยวรอฝนตกมาอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไป